อย่างที่เกริ่นกันไปต้นรายการนะครับว่าน้องๆ admission ที่แบบพลาดเนี่ยอย่าเพิ่งหมดอย่าอย่าเพิ่งหมดหวังหมดโอกาสนะครับตอนนี้มีอีกหนึ่งทางเลือก ซึ่งเป็นคณะที่น่าสนใจมากๆ คนที่เล่นเกมนี่ไม่ควรพลาดเด็ดขาด แต่ว่าตอนนี้ก่อนที่จะไปพูดคุยกับนักศึกษามรังสิตนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเกมของเขากันดีกว่าครับ ได้ดูภาพตัวอย่างกันไปอย่างเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก่อนอื่นเลยขอให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่า ใครเป็นใครกันบ้างอะ
โอเคครับ อ่า ผมโจ้นะครับกำพลช่อเรืองศักดิ์ครับ
อ่ะ ครับ
ผมโดมนะครับพัทรอาสารักษ์ครับ
โอ้โหพี่โดมปกรณ์ลำครับเนี่ย
โอ้โหพี่โดมครับ
ครับราชันเนมประเสริฐครับ คือพวกเรามาจากคณะคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดียครับมรังสิตครับ
อ่า มาจากคณะเกมก่อนอื่นต้องขอถามกันก่อนว่าปกติเป็นเด็กติดเกมกันหรือเปล่า
อืม
โอ้โห ก็ระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
ระดับหนึ่งนี่ยังไง อย่างบอมนี่เล่นเกมตีสามตีสี่
ไม่ไม่ผมนอนไม่หลับไปเฉย
อ๋อ เล่นเกมขนาดขนาดนั้นหรือเปล่า
อ๋อ คงคงไม่ส่วนใหญ่จะทำเกมมากกว่าครับ
อ๋อ
อืมคือการที่พี่สามคนเนี่ย น้ำลายกระเด็น <laughs> ชอบเล่นเกมเลยชอบเล่นเกมอยู่แล้วเลยทำให้มีแบบเอ่อ
อ่ะ ครับ
inspiration ให้ตัวเองอยากสร้างเกมหรือเปล่าครับ
ก็ใช่ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่โดยส่วนตัวก็เป็นคนชอบงานด้านนี้อยู่แล้วด้วยครับ
อืม
อืม แล้วอย่างเกมที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้ครับ ชื่อเกมอะไรมีลักษณะยังไงกันบ้างครับพี่
ครับชื่อเกมชื่อว่าเกม IZEN Arms นะฮะ
อ่า
ไอเส้นนามแปลว่าอะไรครับ
เป็นภาษารัสเซีย
โอ้
แปลว่า IZEN เนี่ยแปลว่าโลหะ Arm แปลว่าอาวุธก็คือใน
โลหะ อ่าครับ
อ๋อ
เกมของเรานี่เป็นเกมหุ่นยนต์ยิงกันนะฮะ
อ๋
อ๋
โอเค
อแต่ดูภาพเมื่อกี้นี่เป็นภาพแบบเฮ้ยกราฟิกสวยมาก
อ
เหมือนที่เราไปเล่นกันตามคอมจริง
คือคือตอนแรกเนี่ยถ้าสมมติคนไม่รู้เนี่ยอาจจะดูได้นะครับว่าอาจจะไม่ใช่คนไทยทำ
ๆ เลยอ่ะ เออ
เออรู้สึกไงบ้างเนี่ย
อ่า
ก็ภูมิภูมิใจนะฮะ
ก็
อ่า
ครับอ่ะแต่ว่าถามก่อนเลยดีกว่าว่าพี่โจ้พี่โดมพี่ซันเนี่ยแต่ละคนรับหน้าที่อะไรมั่งครับ
ใช่ครับ
อ๋อผมโจ้นะครับก็คือเป็นมือกราฟิก
ครับ
มีหน้าที่แบบสร้างชิ้นงานให้เป็นแบบ
อ่า
ทรี ดี ที่แบบผู้เล่นสามารถสัมผัสได้
อืม
ครับผมก็คือเปรียบถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับเป็นช่างปั้นดินก็ได้เหมือนกับว่าปั้นดิน้จาก
อ๋อ โอ
ก็คือตัวตัว
นะก้อนดินให้เป็น รูปร่างอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ครับตัวหุ่นยนต์ที่อยู่ในเกมคือพี่โจ้รับหน้าที่สร้างใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ พวกหุ่นยนต์พวกสิ่งก่อสร้างต่างๆอะไรเงี้
อ
โอ
ยครับ
ืม
้
ครับผม
ครับอ่ะส่วนพี่ซันล่ะครับ
อ๋อผมเดี๋ยว
เอาพี่โดม
พี่โดมโดม
พี่โดมโทษทีครับ
ครับ ครับผมก็ ทำหน้าที่คือ Technical Artist ครับชื่อในวงการนะฮะก็คือทำหน้าที่เป็นช่างเทคนิคนั่นเอง
อืม
ก็คือชิ้นงานกราฟิกที่โจ้ทำเนี่ย
อ่า
ผมเนี่ยต้องเอามาทำให้มันใช้งานได้ทำแอนิเมชันแล้วก็
ให้เคลื่อนไหวได้อย่างนี้ป่ะครับอ๋อ
เตรียมพร้อม ใช่ครับแล้วก็ส่งให้โปรแกรมเมอร์คือซัน
ครับ
ครับ
ซึ่งผมก็เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ ก็รับผิดชอบเกี่ยวกับการนำ
อืม
resource ทุกอย่างครับมารวมกัน แล้วใส่คำสั่งทุกอย่างให้มันทำงานเป็นเกมได้นั่นเองครับ
อืม แล้วสำหรับจุดเด่นในเกมนี้ครับ มีอะไรที่แบบพีพีเฮ้ยอยากนำเสนอมากบ้าง
อ๋อก็นะครับ ก็คือเราใช้เทคโนโลยีการแสดงผลของภาพในรูปแบบ
อ่ะ
ทรี ดี
อ่า
อ่าในระดับสากลเลยทีเดียวที่เขาใช้กัน
อ่าใช่ใช่คือเกมนี้เหมือนกับเกมที่แบบเฮ้ยระดับโลกทั่วไปอย่างนั้นเลยครับ
ใช่ครับ ซึ่งทำให้แบบอ่าผู้เล่นอ่ะมีส่วนร่วมมีอารมณ์อินอ่ะกับเกมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า ครับ
ซึ่งแบบว่าปัจจุบันเนี่ยเอ่อหลายคนยังแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบ ผลงานลักษณะเนี้ยนักศึกษาไทยทำได้
จริงๆถูกต้องครับ
อืมครับ แต่ว่าต้องถามอีกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมองว่าแบบมันยากเกินไปอ่ะผม
ภาพมันดูแบบว่าเฮ้ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นักศึกษาทำได้จริงเหรอมันยากง่าย่มันยากง่ายแค่ไหนอ่ะ
อ่า ใช
คือจะว่าถึงความยากมันก็ยากนะครับแต่ว่าถ้าเราใจรักเนี่ยบางทีเราก็สามารถทำสิ่งยากๆได้
อ่า
แล้วก็จริงๆสำคัญคือมหาลัยให้การสนับสนุนด้านเทคโนโลยี
อืม
ซึ่งมันเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยในเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
ใช่
คือเรามีแลบที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าไปกินนอนอยู่ในนั้นเลย
ครับ กินนอนในนั้นเลย
ใช่ครับก็มีคอมพิวเตอร์ที่มีคุณภาพค่อนข้างประสิทธิภาพค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วครับ
อ่า
ก็เป็นกุญแจหลักจริงๆ เป็นพื้นฐานเลยจริงๆเทคโนโลยี
อืมอ่ะแต่ว่าพูดถึงมอรังสิตดีกว่า ได้ข่าวว่าในคณะของพี่ๆเนี่ยครับมีการแบบเปิดสอนวิชาใหม่ ๆ ด้วยเออมีแบบวิชาอะไรบ้างครับ
เออใช่
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ครับทางมหาลัยเราเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าในโลกนี้มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะคอย
อืม
อืม
ติดตามตลอด ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องของ iPhone ใช่ไหมครับที่รับความ
อืม
อืมครับ
นิยมก็
iPad อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะอ่า
ใช่ครับก็ก็เปิดวิชาที่เกี่ยวกับการผลิตแอปพลิเคชัน
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับเขียนโปรแกรมบน iPhone เลย
เท่ากับสามารถเราสามารถเรียนแล้วไปประยุกต์ทำได้ใช้จริงได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกครับประมาณนั้น
อ
อ๋อ
เลย
ืม
อัปเดตเฮ้ยอัปเดตมากอะถ้าเกิดมีขนาด iPhone iPad มาเป็นวิชาเรียนด้วยอะ
โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เราดีกว่าเลย
เออ
ความยากง่ายของตัวเกม IZEN ARMS เนี่ยครับ
อ่า ครับ
ยากไหมพี่ วิวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าแบบสมมติอาจจะดูแบบเล่นยากหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
ก็ยากในระดับหนึ่งนะครับเผอิญเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแบบที่ผู้เล่นต้องใช้ทักษะเหมือนเกมหมากรุกนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ครับผม แล้วก็
อืม
สามารถปรับแต่งตัวละครในเกมได้นะครับ ก็เหมือนเกมอาร์
อืม
พี จี
คือมันดูว่าแบบอาจจะไปลงใน Facebook ได้นะพี่ชินจริงป่ะ <laughs> จริงๆ คือใน Facebook ตอนนี้มีเกมแฟลชออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและที่สำคัญเลยเนี่ย
อ่า
ก็เป็นหนึ่งเกมที่เราสามารถไปขายกับตลาดได้ไหมครับ คือพี่ๆมีแต่ละคนมีความคิดว่าแบบทำเกมออกมาเพื่อไปขายหรือยัง
ก็ในมุมมองของการตลาดนะครับ ก็ทางสาขาเราเนี่ยก็ได้ให้มุ่งเน้นให้เราทำเกมเพื่อบางทีเราก็ต้องมองเกี่ยวกับการตลาดไว้ก่อนนะครับบางทีเราทำออกมาแล้วบางทีขายไม่ได้เงี้ย
อืม อ๋อ
ครับแต่ในส่วนของการศึกษาเนี่ย
อืม
บางทีเราก็อยากจะให้นักศึกษาได้ทำตามความฝันเต็มที่ไปก่อนครับ
อ
อืม
แต่ในความจริงเราก็ต้องอิงการตลาดเป็นหลักอยู่แล้วครับ
ืม โอ
เอาล่ะมาเวลาเราอาจจะเหลือน้อยนิดนึงนะครับสุดท้ายนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยแนะนำดีกว่าว่าคณะนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยคณะนี้น่าสนใจยังไงครับ
้ อืม
อ่ะเอาเอาด้านนี้ก่อนเลย
ครับ
อ๋อ ก็นะครับ ก็ลักษณะการเรียนก็น่าสนใจนะครับ เพราะปกติว่าเราไม่ใช่แค่เรียนแค่แบบทฤษฎี
อ่า
เรานี่เน้นการปฏิบัติเรียนรู้จากงานจริง
อ่า เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยเลย
ประมาณนั้นนะ <laughs> ก็คือ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เออจะได้มีความสุขกับการเรียนอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับสนุกกับ
ครับ
อ่า
การทำงานนะครับ
อ่าครับอ่าครับพี่
ครับผม
ครับก็
โดมครับ
ดีก็ดีตรงที่ว่ามหาลัยเนี่ยสามารถ support พวกเรานะครับทุก
อืม
อืม
ด้านเลยด้านเทคโนโลยี
อืม
ใช่ใช่
ด้านเทคนิค และก็ผู้เชี่ยวชาญในการสร้างเกมแล้วก็
อืม
มุมมองในอุตสาหกรรมข้างนอกนะครับ
ครับ
ก็จะได้รับตรงนี้ด้วย
พี่ซันครับ
สำหรับเรื่องของผู้ที่สนใจนะครับก็คือก็ต้องถามตัวเองว่าความชอบเนี่ยคือเราชอบเล่นเกมหรือชอบทำเกม
อืม อ่า
ครับบางคนเนี่ยเข้ามาก็เจอปัญหา
อ่า
บางคนชอบเล่นเกมอย่างเดียวอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเราชอบสักอย่างเนี่ยเราก็ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
อ่า ครับผม
โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆมากเลยนะแต่ที่สำคัญเลยก่อนจากกันไปให้พี่ๆให้พี่สันแล้วกัน
ใช่แล้ว ถ้าเกิดน้องๆสนใจเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันที่ไหนได้หรือเปล่าครับ
ทิ้ง อ่า
ครับก็เข้าไปทางมหาลัยเว็บมหาลัยครับคือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ
ครับผมยังไงน้องๆก็คลิกเข้าไปดูกันได้แล้วกันเป็นอีกหนึ่งคณะที่น้องๆ
ครับผม
ถ้าเกิดสมมติว่าสนใจอยากทำเกมอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ครับผมอ่าวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับพี่โดมพี่ซันนะครับ
อืม ใช่แล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ซันขอบคุณพี่โดมขอบคุณพี่โจมากคร
ครัั
บ
บ